การ์ตุ๋นตอนเป็นคนไทยอะป่าว เอาละผมได้รับข่าวสารมาว่าพวกคุณเนี่ยเป็นแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าประเทศไทยเข้ามาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับพวกผมเป็นคนไทยครับพวกผมอยู่ประเทศไทยมาตั้งแต่เกิดแล้ว
นี่คุณคิดว่าผมจะเชื่อพวกคุณอย่างนั้นเหรอถ้างั้นเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าหากว่าใครร้องเพลงชาติไทยได้เนี่ยผมจะเชื่อว่าเป็นคนไทยก็ได้เราจะร้องกันเป็นคนๆไปเอาเริ่มที่คนแรกเลย
ผมร้องไม่ได้อะ
ไม่ผ่านคนต่อไป
เราจะทำตามสัญญา
เฮ้ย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 นี่คุณร้องเพลงอะไรของคุณเนี่ยฮะ
เอาไม่ใช่เพลงชาติไทยเหรอฮะเห็นเปิดออกทุกช่องทางเลย
ไม่ได้นะเพลงนี้ไม่ได้นะไม่ใช่เพลงชาติไทยไม่ผ่านคนต่อไปเลย ปะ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 ประยุทธ์ เฮ้ยไอ้นี่มันหนักเลยเว้ยเฮ้ยไปคนต่อไปเลยไม่ผ่าน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย ชัยโย
เฮ้ยสุดยอดไปเลยมีโอกาสเป็นคนไทยสูงนะเนี่ย
ว้าวสุดยอดไปเลยพวกเรายังร้องไม่ได้เลยนะเนี่ยนี่เป็นไงเป็นไงดูเอาไว้พวกมึงแม่งใช้ไม่ได้กูนี่ฝึกร้องเพลงชาติไทยทุกวันเลยเว้ยโอ้โห
อ้าวพวกมึงนี่ไม่ใช่คนไทยดิวะแม่งลักลอบเข้าประเทศทั้งกลุ่มเลยเว้ย